ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนครับแฟนช่องพี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทาง ลาวพัฒนาของปู่41พี่น้องนะครับลาวพัฒนาปู่41พี่น้อง ผลงานของปู่41ก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องก็สิทราบกันดีแล้วเนาะว่าลาวพัฒนาแนวทางเพิ่นออกหยังพี่น้อง3ตัว2ตัวออกอะไรพี่น้องก็คงสิทราบผลกันดี พี่น้องก็โชคดีมีชัยมีความสุขสนุกสนานเฮฮากันไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะให้มาตามต่อแนวทางของปู่41กับลาวพัฒนาวันที่29เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้ความสนใจนะครับพี่น้องนะครับ ปู่เพิ่นสั่งมาแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์พี่น้องครับผมนะครับให้พี่ให้น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฮอดพันนะพี่น้องนะครับบ่ฮอดพันเลยคนเบิ่งพี่น้องนะครับไม่ถึงพัน กดก็บ่ถึงพันอีหยังพี่น้องเพิ่นก็ว่าถ้าเที่ยวนี้ไม่ถึงพันพี่น้องนะครับเนาะถ้าเพิ่นเข้า มาพี่น้องเพิ่นก็ ถ้ายอดบ่ได้ถึงพันเพิ่นก็สิขอให้อยู่หลังไมค์ดีกว่าให้พี่น้อง โทรหาดีกว่า ให้ ขอเอาดีกว่าพี่น้องดีกว่าสบายใจ นะพี่น้องเนาะมันบ่ได้คิดหยังหลายในเมื่อเห็นผลงานออกมาแล้ว ในเมื่อผลงานเป็นที่ดีเยี่ยมเนาะคนเบิ่งก็ แค่เล็กๆน้อยๆบ่ถึงพันนะพี่น้องนะครับ เทื่อเพิ่นสิเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยนั่งทั้งนั่งทั้งนอนทั้งใส่หัวใส่ทุกสารพัดทั้งสมุดปากกาอีหยังทุกอย่างนะครับเทื่อสิได้มาให้พี่ให้น้องเป็นตนเป็นตัวลำบากเหลือเกินพี่น้องนะครับแค่พี่น้องกดแค่เบิ่งซื่อๆนะครับแค่จิ้มเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นจังซี่เพิ่นก็พอใจพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาเบิ่งของปู่41เลยพี่น้องเพิ่นเอาหยังมาฝากวันที่29วันที่29เดี๋ยวใส่วันที่ก่อนพี่น้อง วันที่29เด้อ วันที่29พย25พี่น้อง67นะครับ ลาวพัฒนา ปู่41เนาะ ลาวพัฒนา ปู่41นะครับ ลาวพัฒนาปู่41พี่น้องวิ่งบนล่างเนาะ วิ่ง บน วิ่งล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องปู่41วิ่งบนล่างพี่น้อง3กับ7พี่น้องนะครับ พิจารณา กันดีๆนะครับอยู่ที่ดวงไผดวงมั่น วาสนาซาตาไผมั่นพี่น้อง บ่มีสำนักใดอาจารย์ใดรู้ดวงหน้าว่าสิออกตัวใดว่าสิมาตัวใดเที่ยงแท้และแน่นอน เนาะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นแค่สูตรพี่น้องสูตร บวกลบคูณหารหาตัวเศษหาตัวปลาย เอามารวบรวมเอามาพิจารณามาเบิ่งกันพี่น้องนะครับว่า ตัวใดสิมาหลายตัวใดสิมาเด่นพี่น้องตัวนั้นจังเป็นตัวเด่นใดพี่น้องนะครับมันบ่แม่นว่าง่ายๆพี่น้องนะครับจับหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนี่พี่น้องยากแท้เด้อ พี่น้องบ่แม่นง่ายๆเด้อนะครับยากอีหลีนะครับเดี๋ยวสิได้มานะครับพี่น้อง พี่น้องครับ แนวทางปู่41เนาะ จับคู่ ให้พี่ให้น้อง ตัวใดให้พี่น้องเอาไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อนะครับ ให้ไปคัดไปกองไปเบิ่งใส่กับสำนักใหญ่ๆหัวกะทิกะทิเพิ่นนะพี่น้องนะครับถ้าอยากเห็นปู่41อยู่นำกดไลค์กดแชร์กดยอดให้มันได้พันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้มันฮอดพันคนพี่น้องนะครับ ซอยกันหนุนกันพี่น้องนะครับเนาะ เอามาเบิ่งปู่เพิ่นจับยังไงพี่น้อง3 2คันอยากให้ปู่อยู่นำกดให้มันได้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับก็จะปู่บ่อยู่นำผมก็ได้ไปหาใหม่อีกแล้วพี่น้อง นะครับ เอาแค่บ้านบ้านนี่ละบัดนี้พี่น้อง ปู่เพิ่นก็สิออกแล้วก็เอาแค่บ้านเอา นะครับแค่บ้านก็สิเก่งบ่เก่งก็บ่ดูก็ต้องหาแหละพี่น้องเจาะหาแสวงหาแหละพี่น้องมันสิเป็นการเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะแค่กดแค่ติดตามซื่อๆนี่พี่น้องมันบ่ยากเลยนะพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องให้ความร่วมมือจักหน่อยนึงให้ความใส่ใจจักหน่อยนึงให้กำลังใจเพิ่นจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะนะครับมันสิบ่ได้หาใหม่สิได้อยู่นำกันทั้งหาปูเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่คือจับคู่ของปู่41พี่น้อง32 35 36 37พี่น้องนะครับนี่เพื่อนจับคู่ให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยให้พี่น้องเอาไปพิจารณากันนะครับ ชุดที่2พี่น้อง72พี่น้อง73 75 76พี่น้อง นะครับ72 73 75 76พี่น้องนี่คือแนวทางปู่41จับคู่ให้พี่ให้น้อง นะครับ พิจารณากัน นะครับเนาะจังได้พอใจดีก็ขอฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเพิ่นให้ฮอดคลิปละพันนะพี่น้องนะครับมันบ่ฮอดมันน้อยหลายเพิ่นก็ เนาะคือว่านั่นแหละพี่น้องเทื่อเพิ่นสิได้มาเนาะแนวทาง นะครับเนาะ พี่น้องวันที่29พฤศจิกายน2567พี่น้องลาวพัฒนากับปู่41พี่น้องอยากให้เพิ่นอยู่นำกดไลค์กดแชร์ให้ถึงพันได้พี่น้องเด้อนะครับวิ่งบนล่าง3กับ7พี่น้องจับคู่32 35 36 37พี่น้อง72 73 75 76พี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอเพิ่นไว้ก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นกันหลายๆพี่น้องให้มันได้ฮอดพันนี่เด้อคนเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับให้มันได้ฮอดพันพี่น้องบ่มักเพิ่นก็กดติดตามเพิ่นไว้พี่น้องอาจมือหนึงพี่น้องก็สิได้เบิ่งได้พิจารณานำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาพอใจดีก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ